สวัสดีครับ ลุงโอนะครับอ่าวันนี้วันที่ เจ็ด กันยายน หกแปด ที่นี่จังหวัดสตูลอ่ะคลิปนี้ก็จะเกี่ยวกับการรีวิวสินค้าของลุงโอนะครับ ก็คือตู้ออฟกริด ไฮบริด ขนาด ห้าจุด ห้า เค นะครับนี่ได้ทำประกอบไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว สอง ตู้เอ่อหลังจากเคลียร์ออเดอร์จากลูกค้าที่สั่งสั่งมานะครับ ถ้าเกิดเคลียร์ออเดอร์ส่งให้ลูกค้าเสร็จสิ้น ผมก็จะทำการประกอบ ตั้งไว้ standby ไว้แบบนี้นะครับถ้าเกิดลูกค้ารายใหม่สั่งก็จะได้ไม่ต้องรอนานนะครับ ก็สามารถส่งให้ได้เลย แต่ว่าการรีวิว วันนี้ ไม่ใช่เป็นการรีวิวด้วยตัวลุงโอนะครับจะเป็นการรีวิวด้วยลูกค้าที่ซื้อไปใช้จริงนะครับได้ feedback กลับมาได้ ถ่ายวิดีโอกลับมาว่าใช้งานได้ดีประมาณไหนได้ผลดียังไง แล้วก็ลูกค้าบางท่านก็ นำคลิปของลุงโอไปลงใน Facebook ไปลงในกลุ่มของ Facebook ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับช่วยประชาสัมพันธ์ให้ ตอนนี้ เจ้าตู้ออฟกริดไฮบริดนี้ก็ ลุงโอได้ขายไป เกินหนึ่งร้อยตู้แล้วนะครับนะก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ ช่างที่ซื้อไปติดตั้งให้ลูกค้านะครับ ก็จะมีราคาช่างให้นะครับ อันนี้ติดต่อมาทาง ไลน์ลุงโอได้นะครับ เพราะว่าทุกคลิปลุงโอก็จะขึ้นเบอร์โทรไว้ ที่หน้าจอนะครับ สามารถนำเบอร์โทรนั้น add ไลน์แล้วก็สอบถามทางไลน์ได้นะครับ ว่าสำหรับ ช่างก็มีช่างหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ซื้อตู้ลุงโอไปแล้วก็ไปติดตั้งให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งก็ เอ่อตอนนี้ก็ เริ่มมีโปรโมชั่นเอ่อเริ่มมีโปรโปรโมชั่นราคาช่างให้นะครับเอ่อกติกาง่าย ๆ ก็คือ เอ่อซื้อตู้แรกนี้ก็จะเป็นราคาปกตินะครับ แล้วก็ หลังแล้วก็ตู้ที่สองก็จะเป็นราคาช่างให้นะครับอ่าตู้ที่สองตู้ที่สามตู้ที่สี่ตู้ที่ห้าก็ จะเป็นราคาช่างให้นะครับ ก็ก่อนอื่นก่อนที่จะไป ดูรีวิวจากลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมก็จะขอพูด เอ่อการทำงานของตู้นิดๆหน่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะตัด คลิปไปที่ลูกค้าได้รีวิว แล้วก็ส่ง คลิปให้ลุงโอนะครับลุงโอก็ได้ขออนุญาตลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าขอนำคลิปของลูกค้า มาลงในช่อง แล้วก็ หน้าจอ Facebook ของลูกค้าต่างๆ ได้ขออนุญาตไว้เรียบร้อยแล้วลูกค้าก็อนุญาต และยินดีให้ลุงโอสามารถนำมาลงในคลิปได้นะครับอ่านี่ก็คือตู้หน้าตาของตู้ ออฟกริดไฮบริด ขนาด ห้าจุดห้า กิโลวัตต์หรือว่าขนาด ห้า กิโลวัตต์ก็หน้าตาเหมือนกันนะครับต่างกันแค่บอร์ด high volt ด้านในนะครับ สำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็เดี๋ยวลุงโอจะพูดคร่าวๆนะครับ ถ้าเกิดสนใจยังไงก็เอาเบอร์โทร add ไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามหรือว่า add ไลน์แล้วก็สอบถามทางไลน์นะครับเพิ่มเติมได้นะครับว่าราคาเท่าไหร่การใช้งานเป็นยังไงใช้แผงกี่แผงอะไรประมาณนี้นะครับ ด้านในก็จะเก็บสายให้ประมาณนี้นะครับ เก็บสายให้เรียบร้อย การวางอุปกรณ์ก็จะพยจะพยายามไม่ให้ใกล้กันเกินไปนะครับ พอ เวลาเขาทำงานก็จะมีความร้อนเกิดขึ้นนะครับ การระบายความร้อนเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับอ่านี่เราจะมีพัดลม การทำงานของตู้ออฟกริดไฮบริด รุ่นล่าสุดคือรุ่นปัจจุบันนี้นะครับ ลูกค้าซื้อไปไม่ต้องตั้งค่าใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่าตู้ จะช่วยประหยัดไฟเฉพาะกลางวันเท่านั้นนะครับอ่าไม่สามารถต่อแบตเตอรี่ได้นะครับ ตู้จะเริ่ม จ่ายไฟเป็นภาคโซลาร์เซลล์เริ่มตั้งแต่ แปดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับอ่าช่วงเช้าแล้วก็จะไปหยุด ตรง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับก็คือ ห้าโมงเย็นนั่นเองนะครับตู้จะช่วยประหยัดไฟในช่วงเวลานี้เท่านั้นนะครับ ตู้ พอช่วง แปด แปดจุดศูนย์ศูนย์ ช่วงเช้าตู้จะตัดเป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วพอ ห้าโมงเย็นหรือว่า สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ตู้จะสลับไปใช้ไฟบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตู้ก็จะช่วยประหยัดไฟ ช่วงนี้เท่านั้น มีลูกค้าหลายท่านสอบถามกันเข้ามาว่าจะยืด ช่วงเวลานี้ได้ไหมนะครับอยากจะเปิดก่อน แปดโมงแล้วก็ปิด หลัง ห้าโมงเย็น จากการทดสอบของเราแล้วนะครับ เอ่อมันจะทำให้บอร์ด พี เอฟ ซี ตัวนี้ทำงานหนักนะครับเพราะในเมื่อช่วงที่แดดอ่อนบอร์ด พี เอฟ ซี เขาจะแปลงไฟบ้านออกมาและเป็นไฟกระแสตรงนะครับทำให้ช่วงที่แดดอ่อนบอร์ด พี เอฟ ซี จะมีความร้อนมากนะครับเราเลย เอ่อหลีกเลี่ยงช่วงเวลาที่แดดอ่อนก็จากการทดสอบของเราช่วง แปดโมงจนถึง ห้าโมงเย็นนี้ค่อนข้างจะเสถียรสุดนะครับเราก็เลยเลือกช่วงเวลานี้จะทำให้อุปกรณ์ภายในตู้ของเรามีอายุการใช้งานที่ยืนยาวยิ่งขึ้นนะครับอ่ะเพราะช่วง แดดก่อน แปดโมงเอ่อลูกค้าอาจจะเห็นว่ามีแสงแดดมาก็จริงครับแต่ว่าความเข้มของแสงมันยังน้อยอยู่นะครับโวลต์มาเต็มก็จริงนะครับแต่กระแสยังได้น้อยอยู่นะครับก็ ไม่ได้ช่วยการประหยัดอะไรมากมายครับเช่นกันครับหลังจากห้าโมงเย็นก็เป็นลักษณะเดียวกับก่อนแปดโมงเช้านะครับเราก็เลยเลือก เวลาประมาณนี้อ่ะ ก็โหลดของตู้นี้รับอยู่ที่ไม่เกิน สิบหก แอมป์นะครับอ่ะเราก็จะมี Sino timer คอยตัดนะครับถ้าเกิดใช้เกินตู้จะสลับไปใช้ไฟบ้านให้อัตโนมัตินะครับลูกค้าสามารถใช้โหลด ได้อย่างต่อเนื่องครับโหลดไม่มีดับนะครับตู้ปล่อยไฟออก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอ่าหลังจาก ไม่ใช้ไฟภาคโซลาร์เซลล์แล้วตู้ก็จะสลับไปใช้ไฟบ้านให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าแล้วก็ เอ่อก็มี Sino timer เป็นตัวตั้งเวลาเราตั้งเวลาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปดูคลิป ของลูกค้าที่ช่วย รีวิวให้ลุงโอนะครับอ่ะเดี๋ยวผม ถ้าเกิดมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับหรือว่าแอดไลน์มา สอบถามลุงโอได้นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตตัดคลิปไปอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกตู้หนึ่งเดี๋ยวมาตั้งทำไมสองตู้อีกตู้นึงไม่ได้ดูนี่อีกตู้หนึ่งก็เหมือนกันครับนี่ ก็ ประมาณนี้ นี่ กับอ๋อยังมีอีกข้อหนึ่ง มีลูกค้าถามกันมาเยอะพอสมควรว่าใช้กับเครื่องทำน้ำอุ่นได้ไหมใช้กับเอ่อตู้เชื่อมได้ไหม ถ้าเกิดเราใช้ไฟภาคโซลาร์เซลล์ไม่สามารถใช้ได้นะครับเพราะว่ากระแสมันเกินเอ่อสิบหกแอมป์ที่เราตั้งไว้นะครับชิโนจะตัดทันทีเป็นไฟบ้านทันที เราไม่แนะนำให้ใช้ ในภาคของโซลาร์เซลล์นะครับแต่ถ้าเกิดอยากจะใช้ก็ใช้ได้ครับมีวิธีครับนี่ ก่อนที่เราจะใช้เครื่องทำน้ำอุ่นเราก็บิดมาที่การไฟฟ้าแบบนี้ครับนี่ถ้าเกิดเราบิดมาเป็นการไฟฟ้าแบบนี้ ตู้จะใช้ไฟ ของการไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสายเมน ที่อยู่ในตู้นี้ก็คือสายหก square มิลนะครับนี่สายหกทองแดงเต็มนะครับรับกระแสอยู่ที่ได้ประมาณเอ่อสามสิบหกแอมป์นะครับนี่ประมาณ สามสิบหก สามสิบแปด แอมป์เลย ถ้าเกิดลูกค้า เอ่อรายไหนที่บ้านหลังเล็กๆแอร์หนึ่งตัวสองตัวก็สามารถใช้ตู้นี้จ่ายให้ทั้งบ้านได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดลูกค้ารายไหนที่โหลดเกิน สามสิบหกแอมป์หรือว่าเป็นบ้านหลังใหญ่ๆก็แนะนำต่อแบบแยกโหลดนะครับก็จะง่ายนะครับเราก็จะมีวงจรแถมไปให้นะครับอ่านี้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่อยากจะใช้ไฟผ่านตู้นี้ ก็โดยใช้เครื่องทำน้ำอุ่นหรือว่าเครื่องเชื่อมเหล็กนะครับเราแค่บิด สวิตช์ มาที่ การไฟฟ้าก่อนแล้วก็หลอดไฟก็สีแดงก็จะสว่างเราก็สามารถใช้ไฟก็คือการบายพาสตู้นั่นเองครับไฟจะไม่วิ่งผ่านสองบอร์ดที่เห็นในตู้นะครับไฟก็จะวิ่งเข้าแล้วก็วิ่งออกเลยเราก็สามารถใช้ไฟ เยอะได้นะครับอ่าเช่นกันครับ สมมุติว่า หลัง ห้าโมงเย็นตู้สลับเป็นไฟบ้านแล้วเราก็สามารถใช้เครื่องทำน้ำอุ่นได้เลยครับเห็นไหมครับถ้าเกิดเราเข้าใจหลักการทำงานของเขาเราก็สามารถใช้งานให้เขาถูก ที่ถูกเวลาได้นะครับถ้าเกิดหลอดไฟสีแดงสว่างขึ้นมาเมื่อไหร่แสดงว่าใช้ไฟการไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราสามารถใช้เครื่องทำน้ำอุ่น ใช้ไฟเบอร์ตัดเหล็ก ใช้ตู้เชื่อมเหล็กได้นะครับแต่ถ้าเกิดช่วงกลางวันเขาไฟยังเป็นสีเขียวอยู่ก็คือภาคโซลาร์เซลล์แต่เราอยากจะใช้เครื่องทำน้ำอุ่นหรือว่าอยากจะใช้ตู้เชื่อมเหล็กเราก็แค่บิดมาที่การไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ตู้จะสลับมาเป็นไฟสีแดง ตู้สลับเป็นไฟสีแดงเมื่อไหร่ก็แสดงว่าใช้ไฟบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือการบายพาสเราก็สามารถใช้ไฟ ได้เยอะนะครับได้ถึง สามสิบหก แอมป์หรือว่า สามสิบแปด แอมป์โดยประมาณนะครับอ่ะโอเคลุงโอพูดทีไรแล้วก็เอ่อไหลลื่นยาวทุกทีนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะตัดไป คลิปที่ลูกค้าได้รีวิวสินค้าเจ้าตู้ ห้าจุดห้า เค นี้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับลูกค้า เอ่อไม่ได้รู้จักกับผมนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นหน้าม้าใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ ถ้าเกิดลูกลูกค้าท่านอื่นเห็นคลิปแล้วเห็น Facebook ของลูกค้าท่านนี้แล้วก็สามารถทักไปถามได้เลยนะครับ ว่าการใช้งานเป็นยังไง ว่าที่ลุงโอพูดในคลิปนี้เป็นความจริงไหมว่ารู้จักกับลุงโอมาก่อนไหม อ่าก็สามารถทักไปถามหรือว่า สอบถามการใช้งานจากลูกค้าด้วยลูกค้ากันเองได้เลยนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวผมขอตัด คลิปไปที่ คลิปของลูกค้านะครับ
ผมว่ามันช่วยได้เยอะนะครับ ตอนนี้ผมเปิดแอร์ เก้าพัน บี ที ยู อยู่ ตัวนี้ ผมใช้ระบบโซล่าเซลล์ เปิดแอร์ เก้าพัน บี ที ยู กิน กระแสอยู่ สามจุดหก แอมป์นะครับ จาก โซล่าเซลล์ ส่วน ไฟฟ้าเนี่ย กิน ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์ ผมถือว่า ใช้ได้นะครับ ประหยัด ได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ย ผมนี่นี่ตอนนี้แดดหุบอยู่นะครับ นะฮะแดดหุบอยู่ ผม เปิดแอร์ เก้าพัน บี ที ยู ตัวเดียว นะฮะ กินกระแสอยู่ สามจุดหก แอมป์ นะฮะจากโซลาร์เซลล์นะครับ ส่วนไฟฟ้าเนี่ยเขาดึงไปแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์แค่นั้นเอง คือ ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์เนี่ย เขาจะดึงไปเลี้ยงวงจร ของ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ นะฮะ ก็ช่วยได้ครับ จากค่าไฟเดือนละ สามพัน เหลือพันกว่าบาท
อ่าเป็นไงครับ ได้ดูคลิปรีวิวจากลูกค้าโดยตรง แล้วก็ Facebook ที่ลูกค้าได้โพสต์เอ่อก็ขอขอบคุณลูกค้าท่านนี้มากนะครับ ที่ช่วยรีวิวสินค้าให้ ก็ เอ่อยังไงก็ตู้สองตู้นี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ แล้วก็สามารถ เอ่อใครสนใจสามารถ กด เอ่อติดต่อลุงโอ สามารถสั่งซื้อสินค้ามีสินค้ามีพร้อมส่งนะครับมีทั้ง ห้า เค ก็ทำทำ standby ไว้แล้วนะครับ แล้วก็ ห้าจุดห้า เค สองตู้นี้ ก็ทำ standby ไว้แล้วนะครับ เวลาลูกค้าสั่งมาก็จะได้ไม่ต้องรอนานนะครับอ่ะ คลิปนี้มีการรีวิวทั้งลุงโอ แล้วก็การรีวิวโดยตรงจากลูกค้าที่ใช้งานจริงนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่สนใจหรือกำลังจะตัดสินใจซื้ออยู่นะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี้นะครับ โทรมาสอบถามหรือว่าเบอร์โทร add ไลน์สอบถามทางไลน์ก็ได้นะครับ เอ่อยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงโอ๋โซล่าเซลล์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องลุงโอ๋โซล่าเซลล์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย